สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Honey นะครับผมเซิร์ฟจะเป็นแนว เดอะคาว นะครับ แต่ไม่ใช่ เดอะคาว ที่เราไปพวกโจ๊กเกอร์พวกอะไรอย่างงี้นะครับ จะเป็นแนว เดอะคาว ประมาณนี้นะครับโปรโมชั่นนะ ก็เป็นเปิดกล่องเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ เดอะคาว ที่แบบเติมพันสองพันเยอะๆอย่างงี้นะครับ เป็น เดอะคาว คนจนนะประมาณนี้นะ โอเคโปรโมชั่นตามนี้นะครับผมเติม ห้าสิบ ก็ได้ดาวถาวรไปด้วยนะครับ แนะนำให้เติมดาวด้วยนะครับผมโอเค ในส่วนไอเทมฟาร์มนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ มีสี่เซตนะครับ มีตั้งแต่เอ่อ เอส ไอ เขาเรียกว่าอะไร เก้าสิบเอ็ด นะครับ เป็นถึง เก้าสิบสี่ นะครับผมก็เซตฟาร์มสามารถซื้อเซตเติมได้นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเปิดกล่องเนี่ย จะมาเปิดให้ดูนะครับ มี หนึ่งร้อยห้าสิบ กล่องนะ ผมลองเปิดไปแล้วนิดนึงนะ นิดนึงประมาณ สิบ กว่ากล่องนะครับ ก็ได้เป็น เดี๋ยวต้องไปดูในคลังนะ เพราะว่าตรงนี้มันไม่บอกพวก เอ่อ ความถึกนะครับ นี่นะ จะเป็นเปิดพวกได้แปดแปดนะครับ นี่ผมเปิดได้ตัว เก้าสาม มาหนึ่งนะครับ เปิด recharge damage สามร้อยสามสิบ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะว่าอันนี้ถึกเท่าไหร่บ้างนะครับ นี่นะ นี่เป็นหัวอะไรไม่รู้นะ ค่อยเปิดอีกสักห้าสิบกล่องนะครับ เราค่อยไปเล่นกันนะ นี่ตัวตัวอย่างนี้ผมก็เห็นอยู่นะ น่าจะถึกอยู่ แปดแปดเอา แปดแปดเองเหรอวะ นี่นี่ปืนนี้ก็ดีนะครับ damage ห้าร้อยนะ อันนี้เป็นแปดแปดนี่เก้าเอ็ดนะครับ นี่หัวเก้าสองนะ ของดีอยู่ ก็เป็นโปรโมชั่นแยกออกมานะครับ นี่ของดีของดี สักยี่สิบกล่องแล้วกัน แล้วเก็บก่อนแล้วกัน ต้องลองเล่นนะครับ ผมยังไม่ได้ warm เลย ต้องลองดูนะว่าไหวหรือเปล่า เพราะผมเห็นในกลุ่มนะ โห war clan กันมันจัดอะ เฮิบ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  โอเค ความถึกนี่เก้าสามมา ของแท้ อันนี้ก็เก้าเอ็ดเก้าสองเนาะ เก้าสี่นี่ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับกล่องนะครับ ไปรับชมคลิปกัน มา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  อันนี้เวลาสามทุ่มนะครับ คนก็ ก็ก็ค่อนข้างมีอยู่นะ
ใครท้าทายอำนาจมืดกูอะโดนทุกคนอะ
งานแฉบงานสแคป โอ้ยถึงเท่าไหร่ ไม่รู้ ไม่บอกอีก แตกหัวสอง
รับที่หน่อยดิ
ใครท้าทายอำนาจมืดกูอะโดนทุกคนอะ
แตก อุ้ยถึกยังอ่ะ เนี่ยผมไม่อยากตายเลย เพราะว่า เพราะว่ามันเกิดนาน <laughs> มันต้องดิสออกเข้าใหม่นะครับ เดี๋ยวเล่นไปนี้ละ ผมไม่แน่ใจว่าต้องเล่นกับปืนอะไรวะ เก้าสามเนี่ย อะไรก็ได้ ชมพูก็พอ ไม่ไหวไม่ไหว มาหน่อยเว้ย
เฮ้ยตี้หน่อยดิ หมายถึงเพื่อนกูอะรับตี้หน่อย
โอ้ เราตามปะวะ
แตก
แม่งงานโดดตามเฉย เป็นอะไรไม่รู้เก็บไปก่อน เอ่อ โอ อี ถึก โอ้ยเท่ากันเท่ากันริชาร์ดนะครับ ขึ้นบนดีกว่า โอ้เก้าสามก็ไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะ ผมว่า งานดักหัวต้องมา ต่างกันเม็ดนึงอ่ะผมว่านะ นี่เก้าสามกับแปดแปดนะครับ โอ้ใส่แม่งเลยดีกว่านะ โอ้โดดซะแล้ว ผมว่าเล่นแปดก็มีงานนัวอยู่นะแปดแปดรวบเก้าศูนย์ได้เอ้ยเก้าเก้าแปดดิ เอ้ยเก้าสามได้ชิวๆอยู่นะผมว่า ก็อาจไม่ชิวขนาดนั้นอะแต่มันก็รวบได้นะครับ ไปฝั่งนู้นเดี๋ยว ไหนใจหนุ่ม เฮ้ยไม่โดน โอ้ เกือบตายเกือบตายเกือบตาย เฮียเกือบขีด ใส่เก้าสามจริงปะเนี่ย เก้าสามหรือแปดแปด งานนี้ แต่ถ้าผมไม่ใส่เก้าสามเนี่ยผมน่าจะตายแล้วครับ เก้าสามเป็นเซตเอ่อเซตฟาร์มนะ เดี๋ยวผมเปิดกล่องได้ก็เลยเอามาเล่น ครับ เม็ดเดียวเอง เม็ดเดียวนี่เก้าเอ็ดนะครับที่ผมเล่นเฮ้ยที่ผมยิงได้
ตรงนี้
นี่เจอสะบัดไป โอ้โหเกือบตาย อันนี้มีเฮ มันมัน
ไป
แตก ยืนวัดอยู่ ได้เล่นน่ะผมบอกเลย อิ่ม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 เว้ย ไหนจะมีโดดมาอีกไหม ไม่มี งานอิ่มงานอิ่มขอแก้มือ นี่นะเก้าเอ็ดที่ผมยิงได้ก็ว่ามันถึกๆนะ ก็ของผมแม่งก็โคตรถึกเลยดิ เก้าสามเนี่ย เอ้ยได้อยู่แต่ผมชอบปืนริชาร์ดสุดแล้วแม่งยิงมันดีนะครับ ไป จากรอบ จะโดนรวบหรือเปล่ามาดูกันอุ้ย งานนี้เอาไง โดนหลอยหรือเปล่า ไป ขึ้นเว้ย งานนี้ต้องมา หน้าเรามีตัว
เอ้าไอ้ยี่นี่มาไงเนี่ย
แต ก เดี๋ยวค่อยโดดไปนะครับ ถอยนิดนึงถ้าอยู่ใต้ตีนเรา เอ้าไอ้ชี้โดดที่ห้อง อยู่ข้างบนหัว เฮ้ยชิ้นนี้สับเซตชัวร์ข้างหลังเราเฮ้ย สับเซตจริงด้วย เฮ้ย หนีก่อน เฮ้ยใครยิงไม่รู้ ตะวันกลางยิง
สวยพี่มารีสวย
แตกเดี๋ยวเพิ่งเก็บนะครับ อันนี้ก็มีค่าเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้เก็บไปก่อน ครับ แตกหัวสามหัวสี่ หัวเจ็ดหัวแปดหัวเก้า อุ้ยเก้าเอ็ดนะครับได้เก้าเอ็ดนะ เก้าเอ็ดก็โดดปืนแรงเท่าไหร่นี่อันนี้ผมว่างานเนี้ยปืนนี้ดีชัวร์ขอดูแป๊บ อุ้ยห้าร้อย เก็บด่วนเก็บด่วนนะครับ แต่ผมว่า recharge เนี่ยผมถนัดสุดป่ะ เล่นปืน recharge แล้วกันนะ
โหลนัก stream ยังไม่มาอีกเหรอวะ
นัก stream ไม่มีนะมีแต่ทำคลิปนะครับ โอ้ งานนี้มีเฮ
ไหนว่านัก stream ยังไม่เห็นนัก
ออกไงอะ
stream เลย
ออกไงเนี่ยออกโดนรวบชัวร์นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อะไร โดนรวบกูยอมไหม อ้า อ้าอ้าเกือบตาย งานนี้มีตาย งานนี้มีตาย งานนี้มีตาย
เจอสมาข้างบนบวกกันเพื่อน
งานนี้มีตายแน่นอน โอ้โห ข้างบนมีคนนะครับเราไม่น่าไหวนะ พอโดดมาได้อยู่ เหมือนจะมีการบวกกัน ไปเว้ย ในนี้ผมได้อยู่แล้วนะครับ
สวยเพื่อนนิดเดียว
แตก
สวยพี่มารีสวย
แตก
ท้าทายอำนาจมืดกูอะโดนทุกคนอ่ะ
ผมไปเก็บเก้าเอ็ดก่อน เก้าเอ็ดอีกแล้ว ของดีของเท่ ไปไหนแล้ววะเฮ้ยครับ โดดมีโดดมีงานโดดโอ้เก็บไม่ทันปืนห้าร้อย หมายถึงปืนเอ่อปืนอะไรวะเขาเรียก ปืน damage ห้าร้อย โอ้เกือบมีงานนัว เมื่อกี้ โอ้ของเต็มคลังนะครับ ชิวๆไป เล่นต่อ มัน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 เซิร์ฟนี้ แนวนี้ที่คุณคู่ควร อ๋อปวดหัวเลยว่ะที่สะบัดเมื่อกี้ รอขึ้นก่อนแล้วกัน
เฮียบอกเพื่อนกูตายอ่ะ
มาสอง มันเก็บปืนกูก่อนเลย ไม่เป็นไรผมไม่เก็บแล้วกันเนาะ
เพื่อนมึงตายเหรอ
ปึ๊บ
ใช่เพื่อน
เฮียกูยิงแตกสองเลยอะเฮีย
โอ้เกือบตาย อ้าเกือบตาย เกือบผิด โอ้โอ้ตายแน่ฮึบยัง ปืนเป็นแรงจังอ่ะ ก็งานนี้พี่ต้องมีเปลี่ยนปืนนะครับเปลี่ยนปืนหน่อย เปลี่ยนปืนด่วนนะเออนี้ใช่ปะ หวังว่ามันจะไม่ยิงช้านะครับ เอาไว้ ขอลองยิงหน่อย อุ้ยก็ไม่ช้านี่ แต่ก็ช้ากว่าดิชาร์จเนาะ
หาหาร้อยห้าสิบปืนมังกรครับ
อุ้ยร้อยสิบว่ะ
หาร้อยห้าสิบปืนมังกรครับเพื่อน
อุ้ยหัวสามนะเราอะตีกับผมไหม
งานมังกร
เพื่อนมีเจ็ดตัวปะ
ร้อยห้าสิบปืนมังกร
ตีผมไหมนาย
เพื่อนมีเจ็ดตัวเพื่อน
โอ้ยแม่งมีตีอีก
เดี๋ยวดูไม่น่ามี ไม่มีตัวด้วยกลัวไม่มีแล้วเนี่ยมีแต่หัว
ผมว่าขึ้นดีกว่า คิว เอ็กซ์
ร้อยห้าสิบปืนมังกรขายมั่ง
เฮียมีแต่หัวไม่มีตัว
คนนี้เขาน่าจะทำคลิปเหมือนกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจหรือเขาตั้งชื่อเฉยๆหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันแต่งานเนี้ยมีนัวชัวร์
ไม่มีเซนเลย กูว่าหมดแล้ว
อันนี้มีนัวชัวร์ ครับ ตึกนี้ตึกที่เราคู่ควร ครับ มีงานนัวอยู่ฮึบ อยู่ไหนวะ ใต้ตึกเหรอ ผมว่าไปในกลาง
มีตัวป่ะเพื่อนมีตัวป่ะ
อยู่ไหนวะ
เจอละ
อ่าปืนใหม่มา เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนเนี่ย เปิดโป โปมอง น่าอยู่ใต้ตีนเราเนี่ยแหละ โอ้อยู่ตรงนี้หรือเปล่า มันอยู่ชั้นแรกนี่หว่าเฮ้ยอย่าบังดิเฮ้ย ผมชอบรีชาร์จสุดแล้วว่ะ อุ้ยมันยิงคมยังไงเนี่ย อืม เออไปไงดีวะ เฮ้ยไม่ไหวกับมึงแล้วนะ นี่นะครับเราต้องเราอ้อมกันเนาะ อ้อมดีกว่าอ้อมดีกว่า ได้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  เก็บเก็บ
เพื่อนได้ของข้างนอกแจกเต็มเลยเพื่อน
เก็บเว้ยเอ้า
นี่ยังหมดของ
เอาไปเก็บตัวไม่ได้เพื่อนไม่ทันแล้วมันเก็บหมดแล้ว
คิวเอ็กตายแล้วนะ อ้อมดีกว่า
เก็บดิมันไม่เก็บแล้ว
งานอ้อมต้องมาไม่งั้นเราแตกชัวร์งานนี้เราจะไม่แตกนะครับเพราะว่ามันต้องเด้งออกเซิร์ฟนะผมขี้เกียจเข้าไปไป
ไม่มีตัวเลยหน้าหี
อุ้ยหน้าเราเจอ
มีหัวว่าจะมีแต่หัว
ได้หัวเดิมกลับมาด้วยนะ
โคตรอุบาท
มันดันมาชัวร์เลย ครับ
โหลมีหัวแลกตัวโหลมีหัวแลกตัว
โอ้โดนหน้าหลัง อุ้ย แม่งกูยังเอากูได้เนาะ
น่าเต็มยังวะ
เฮ้ยสวย อะไรไม่รู้
แม่งเอ้ยของไม่ตกเลย
สวยเพื่อน ดันมาแล้วอ่ะ ขออนุญาตโดด ตีหน่อยดิตีหน่อยดิเพื่อน
มีตัวไหมเพื่อน
ตีหน่อยดิเว้ยไอ้เหี้ยเนี่ย งานตีต้องมา ไปเว้ย
น้องเองมีไหมตัว
งานตีต้องมาเว้ย
เอาเพื่อนให้ตัวหนึ่ง
มาดิเพื่อน
ไปงานตีงานตีสวยเพื่อนออกมา
บอกส่งทีได้ก็ไม่มีใครเอา
เปิดความยา ว่าจะไม่โดนดักหัว
ตอนนี้ขอได้ดีได้เพื่อน
ผมว่าโดนชัวร์
เราเน้นอิ่มเลยเราไม่เน้นเน้นนี่
มานี่เพื่อน เดี๋ยวตายนะ เออเฮ้ย เพื่อนโดน เฮ้ยเราอย่าไปยิงนี่เลยผมว่าขึ้นดาดฟ้าเด้อ มาเพื่อนมาเพื่อนเฮ้ย มันน่าจะมาอีกตัวหนึ่งนะครับ งานนี้มีโดนแน่ มาเพื่อน กูยิงแต่โล่เลยเนี่ยได้ไม่ได้ไม่ได้
ที่ใหม่ที่ใหม่
เกือบคิด อ๋อนี่มันน่าจะหัวสองตายเลยนะครับสำหรับปืนผมนะ งั้นเราต้องยิงให้โดนหัว โดดไปโดดไปเย็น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 
ที่ใหม่ได้ไหมเพื่อนที่ใหม่
ที่ใหม่ที่ใหม่กูตีเองเพื่อนมา ตีกูดีกว่า เฮ้ยดักหัวหน่อยเว้ย ว่าตายชัวร์กูเนี่ย โอ้ยโดดเกือบตาย ผมว่าผมขิด
เฮ้ยกูอยู่ที่ใครไม่รู้บอกที่ก่อน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยสองตัวถ้าว่าตัวเดียวไหวอยู่นะครับไปนะครับเรารอบท้ายนะรอบท้ายแล้วก็พอแล้วนะครับสำหรับตานี้นะ
โอ้ปีใหม่ปีใหม่
เราเล่นเป็น เดี๋ยวที่ผมเล่นแล้วกันเนาะ อุ้ยมาปิดอะไรล่ะ ขอขึ้นก่อนได้ไหม ไอ้หนุ่ม โดนวิ่งไปยังอ่ะเฮ้ย มันสวน โดดมาเออ มึงไม้นั่นอ่ะอยู่ไหน อะไรวะ
เหล่าเกลียนจู่โจม
งานนี้มีไล่อ่ะ มา มึงอยู่ไหน
รับตี้รับตี้
โอ้ มาดิ โหไม่โดดเลยนะไอ้หนุ่มเฮ้ยโดดนี่ว่ะ ออกมา เพื่อนมันรอซ้อนชัวร์นะครับ
ไม่ตายโอ้โหยิงเองเยอะ
โอ้มันรอซ้อนกันอีกแล้วไอ้ที่มันซ้อนเก่งจังวะ
เจ็บเจ็บ
ถ้าหนึ่งหนึ่งผมไหวทุกตัวผมว่า นี่หอมหมูหน่อยละกัน ไปเพื่อน มันก็จะโดดหลังเรา ว่าเราต้องมีตี้เท่าไหร่อะ ครับเข้าโซน งานเข้าโซนเขารู้กัน โอ้มันเก็บหมดเลยนี่หว่าไม่เกือบตายอ่ะ ปืนผมเบาหรือเปล่าวะ ผมว่าเปลี่ยนปืนดีกว่างั้นอ่ะเฮ้ยไอ้ที่นี่หน้าตี้ว่ะ ตีดีกว่าเพื่อนตีกัน เออมาเปลี่ยนปืนเลย ปืนนี้ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ ไปเพื่อน เปลี่ยนปืนละอ๋อกูหน่อย อันนี้มีได้แน่นอน สวยสวย ดักหัวนะ ดักหัวดักหัวระวังด้วยมึงอย่าเพิ่งหิวดิ ครับ เฮ้ยมึงหิวจังอ่ะไอ้นี่ได้เสร็จอะไรวะเนี่ย อ่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะยิงทำไมวะ เต๊ดเต๊ดเต๊ด
ใครท้าทายอำนาจมืดกูอะโดนทุกคนอะ
ไปเม็ดหนึ่ง
ข้าว
เอาไปอีกเม็ดหนึ่งเหลือข้างบนละ น่าอยู่บนหัวเราเนี่ยแหละ นะไม่หมด อุ้ยอะไรวะทำไมมันต้องยิงกูด้วยวะที่อื่นเนี่ย เอาเว้ย โอ้ก็มาเนี่ยครับทุกคนฝากกดติดตามนะครับฝากกดไลค์นะจะไปคลิปเราต่อไปนะครับไว้เจอกันบ๊ายบาย